พี่บุตรใจ นะ ผมก็ขอสรุปไว้เพียงแค่นี้
ครับ
พี่บุตรใจจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเชิญได้ตามสบายนะครับ
ครับไม่มีครับ เดี๋ยวมีดร.เพียงดินครับ
แต่เมื่อกี้เห็นแวบๆเห็นแวบๆว่าพี่ละวาถามว่าแล้วเจ้าเขาจะจัดการกับประยุทธ์ไหม ถ้ามีโอกาสเขาจัดการนะครับ นะเจ้า ที่เมื่อกี้เนี่ยนะเพราะเจ้าเขาไม่เคยเอาใครจริงไงก็เอาแต่ตัวเขาเองเอาแต่ครอบครัวเขาให้รอด และวันนี้เนี่ยนะผมเชื่อว่าวันนี้สิ่งที่เจ้าเขาเริ่มไม่พอใจเนี่ย ประยุทธ์นะทำการบ้านที่เจ้าให้มาเนี่ยนะเพียงครึ่งเดียว คือเจ้าเขาให้มาให้ประยุทธ์เนี่ยกันชินวัตรออกไปจากการเมือง ประยุทธ์ทำไม่ทำ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยประยุทธ์เนี่ยกำลังจับมือกับชินวัตรไอ้ตรงนี้เจ้าเขาไม่ชอบนะ นี่แหละครับคุณแม่ไม่ปลื้มตรงนี้แหละ และก็วันนี้เนี่ยนะนอกจากคุณแม่ไม่ปลื้มและป๋าก็ไม่ค่อยปลื้ม นะเพราะว่าประยุทธ์ไปจับมือกับประวิตรเพราะประวิตรเนี่ยถึงแม้จะเป็นตุ๊ดเหมือนกันกับป๋าเปรมเนี่ยก็เถอะแต่ตุ๊ดเนี่ยนะมันเวลาแค้นเนี่ยมันแค้นกันหนักนะ ตุ๊ดแค้นตุ๊ดนะงานนี้เนี่ยคอยดูให้ดีนะพี่ละวาครับ ถ้าเผลอเมื่อไหร่ นะประยุทธ์ตายหาแล้ว นะถ้าประยุทธ์นะ กลัวว่าเขาจะล้มประยุทธ์ก็ต้องล้มเขาซะก่อน นะ แล้ววันนี้ไม่ว่าฝ่ายไหนนะครับต้องคิดล้มกันแล้ว นะคิดล้มประยุทธ์ประยุทธ์ต้องคิดล้มเขาแล้วฝ่ายประชาธิปไตยก็ต้องคิดล้มฝ่ายเผด็จการเพียงแต่ว่าฝ่ายประชาธิปไตยวันนี้จับมือกับกลุ่มไหนล้มกลุ่มไหนกัน แต่วันนี้ดูแล้วว่าฝ่ายประชาธิปไตยต้องจับมือกันล้มประยุทธ์ล้มคสช.ก่อนครับ นี่แหละครับถึงจะเดินต่อไปได้ แต่ถ้าใครบอกว่าฝ่ายประชาธิปไตยไปจับมือคสช.ก่อน นะครับ ก็เขาเรียกจับมือไปหลอกประชาชนไปรักษาระบอบเผด็จการเอาไว้ นะแล้วก็ไม่ต้องไปเรียกร้องให้เป็นประธานาธิบดีนะครับวันนี้มันยิ่งกว่าประธานาธิบดีอยู่แล้วประยุทธ์นะ ดังนั้นประเทศไทยเราเนี่ยนะครับอย่าไปคิดหวังเลย นะ เอาละครับ <laughs> มาแล้วยังครับดร.เชิญในตามสบาย
ครับครับสวัสดีครับหลวงตาพี่บุตรไซและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ดีครับสวัสดีเชิญนะ
แบบ นี่วันนี้เป็นสถิติเลยนะครับเนี่ย4 ชั่วโมงหรือเปล่าครับเนี่ย6ถ้าเริ่ม6:30 7 8 9เกือบ4 ชั่วโมงนะครับ <laughs> เสียงยังใสอยู่เลยก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าหลวงตาสุขภาพโอเคนะครับ
สุขภาพโอเคแต่ว่า ภูมิอากาศไม่ค่อยดีฮะตอนนี้ไต้ฝุ่นเข้าขนาดหนัก้
โอ ครับ
ขยับไปไหนไม่ได้
ครับ
ไม่ใช่อะไรนะครับวันนี้มันต้องพูดต่อเนื่องเพราะว่าความซับซ้อนของมันเนี่ยมันจำเป็นต้องอธิบายกันให้เคลียร์ เพราะว่า พวกเราจะได้ไปกำหนดยุทธวิธีกันได้ เพราะถ้าไม่รู้ความสัมพันธ์ในกลุ่มอำนาจต่างๆแล้วมันกำหนดยุทธวิธีกันสเปะสปะ
ครับ ครับ
ครับเชิญเลยนะดร.ตามสบายครับเชิญ
ครับ จะ ใช้เวลาประมาณสักไม่เกิน15นาทีนะเพื่อขมวดประเด็น
ตามสบายฮะตามสบายตามสบายครับ
ครับ ครับคือฟังหลวงตาพูดเนี่ยนะทำให้ผมนึกถึงสมัยเป็นนักศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทที่ ออสเตรเลียนะครับ ตอนนั้นเนี่ยไปนั่งฟังเลคเชอร์ระดับที่เป็น postgrad ครั้งแรก ฟัง มันนานนะครับ3 ชั่วโมงครับ คือจากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นนักศึกษาปริญญาตรีเนี่ยก็อยู่ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อะไรก็ตามหนังสือตรงเด๊ะเด๊ะเด๊ะไม่มีการมาถกเถียงให้เห็นถึงความซับซ้อน ปรากฏว่าพอไปอยู่ระดับปริญญาโทเนี่ย วิชาที่เป็นเลคเชอร์นะมันมีข้อมูลเยอะมากแล้วก็ข้อมูลบางทีมันสับสนเราฟังไปฟังมาตอนนั้นภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เป็น 100% อย่างทุกวันนี้นะครับ <coughs> ก็จะ ฟังแล้วบางอย่างไม่เข้าใจเต็มร้อยแล้วก็ข้อมูลมันเหมือนกับขัดแย้งกันบางทีเรารู้สึกว่ามันใช่อย่างนี้ละเอาแต่เดี๋ยวไปฟังอีกตอนนึงเอ๊ะทำไมมันไปอีกด้านหนึ่ง นี่คือภาพสะท้อนความซับซ้อนนะครับของการเมืองและก็พลวัตทางการเมืองแล้ววันนี้เนี่ยเราพัฒนามาถึงจุดที่ แม้กระทั่งในขบวนการแดงเองเนี่ยหลวงตาก็บอกว่ามันก็มีพลวัตภายในของมันเอง นะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยทางฝั่งของเผด็จการมันก็มีพลวัตภายในนะครับอำนาจเป็นของที่ไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรและจริงๆก็คือว่าถ้าแบ่งกันไม่ลงตัวมันก็เกิด tension เกิดแรงตึงกันเสมอนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอวิเคราะห์สองฝ่ายอย่างที่หลวงตาวิเคราะห์อย่าง extensively เนาะแบบกว้างอ่ะ คือทั้งในแนวลึกแล้วก็แนวกว้างว่างั้นเถอะนะครับ thoroughly ประมาณนั้น <laughs> นะ มันครบมันสมบูรณ์วันนี้แล้วก็การประเมินด้วยไม่ใช่วิเคราะห์อย่างเดียววิเคราะห์คือแยกมาเป็นจุดๆๆให้เห็นว่ามันมีอะไรบ้างให้เห็นภาพความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ประเมินแต่ละด้านแต่ละด้านด้วยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับสำหรับการนำไปคิดต่อ แล้วก็ ในส่วนของยุทธวิธีวันนี้หลวงตาบอกว่าให้ปรับเนี่ย ผมก็คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของตาดูดาวเท้าติดดินเนี่ยเป็นประโยคที่ยังใช้ได้เสมอ ในภาวะปัจจุบันเนี่ยเรามีภารกิจนะครับซึ่งภารกิจบางอย่างเป็นภารกิจเฉพาะหน้าซึ่งเราก็ได้ทำมาตลอดก็คือว่าเราต่อต้านเรื่องของเผด็จการเนี่ยนะครับ เราต่อต้านเผด็จการมาตลอดด้วยการนะเอาข้อมูลต่างๆมาตีแผ่ นะครับด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยการประณามด้วยการทำให้มันเสียศักดิ์ศรีด้วยการที่เราขยายเครือข่ายเราเอาข้อมูลไปกระจายนะครับเพิ่มขึ้นเหล่านี้จริงๆเนี่ยมันบางทีเหมือนกับเอ๊ะเราทำได้แค่นี้แค่นี้นะหรือ นะแล้วเราจะชนะมันได้เมื่อไหร่เนี่ยอยากจะเรียนพี่น้องนะกรณีของสกอตแลนด์เนี่ย มันเป็นประจักษ์พยานให้พี่น้องเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นนะหนึ่งนะอย่างที่หลวงตาว่ามันต้องเป็นไปตามขั้นตามตอนทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นมันมีผลเสมอนะครับ ฮัลโหล มีโทรศัพท์เข้าแป๊บเดียวนะครับ Hi hello Hi can I call you back?
Yeah. Oh, yeah, I'll call you back. I'll call you back. I'm on air right now. Okay. Bye bye. ครับมีสายเข้ามาแทรกครับ คือ เรามองในแง่ว่าการกระทำทุกอย่างจริงๆมันมีผลเสมอ แม้กระทั่งอย่างหลวงตาว่าเนี่ยจริงๆเลยครับกรณีของสกอตแลนด์เนี่ย มันสะท้อนภาพในอย่างหนึ่งคือว่าหนึ่งเนี่ยนะครับการพยายามของคนกลุ่มเล็กๆเนี่ยเป็นเรียกว่าเล็กๆนะครับสกอตแลนด์ในประเทศเล็กมาก แต่สามารถจะทำให้เกิด referendum เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับกระเทือนอำนาจเลยนะครับราชินีนี่ต้องปรากฏตัวนะครับจริงๆแล้วก็เต้นๆเหมือนกันเพราะว่าถ้ากระแสนี่ติดมันไม่ใช่แค่ว่าจะแยกนะครับยูเนียนนะครับแต่มันแปลว่ากระแสภายในในอังกฤษไม่ได้มีคนรักเจ้าทั้งหมดนะครับ กลุ่มที่เป็น Republic เนี่ยเขาก็มีความพยายามของเขาอยู่เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเขาเป็นประชาธิปไตยซึ่งมันไม่เดือดร้อนมากเนี่ยมันไปปลุกอะไรมันก็ไม่ขึ้นแล้วเศรษฐกิจอะไรมันก็ยังดีอยู่ปัญหาภายในก็ไม่ได้รุนแรงมากเนี่ยเขาก็ยังพออยู่ได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันเป็นก้าวสำคัญเลยในการรุกเข้าไปเพื่อทำให้วันนี้เกิดการต่อรอง วันนี้นะสิ่งเล็กน้อยที่เราทำเนี่ยเอายกตัวอย่างง่ายๆประยุทธ์เนี่ยเหิม ย่ามใจ นะครับตามสันดานก็พูดอะไรเรื่อยเปื่อยพอพูดอะไรมาพลาดปุ๊บเนี่ย พวกเราเล่นตีกลับเข้าไปเนี่ยวันนี้ประยุทธ์เกิดการเรียนรู้นะครับเรื่องการคดการโกงไอ้ที่จะทำกินแบบง่ายๆลูบปากหวานปากแล้วก็สร้างอำนาจสร้างฐานของตัวเองว่าคุ้มครองใครได้เนี่ยวันนี้ประยุทธ์คุ้มครองใครไม่ได้ไอ้ปนัดดาทั้งหลายเนี่ยที่วันแน่เนี่ยเข้าไปปุ๊บเนี่ยวันนี้ก็เสียหน้าไอ้พวกนี้มันรู้ตัวแล้วว่ามันจะกินง่ายๆไม่ได้แล้วแล้วก็ภาพลักษณ์ที่มันเสียนี่สำคัญที่สุดเพราะพวกนี้มันอยู่ในจุดอันตรายพลาดมาเมื่อไหร่เนี่ยตัวมันก็เป็นกบฏวันนี้พี่น้องก็ต้องจำไว้ว่าไอ้พวกนี้มันทำผิดกฎหมายเนี่ยหนีไม่พ้นหรอกครับประชาชนชนะเมื่อไหร่ประยุทธ์มันคือกบฏกษัตริย์ภูมิพลก็คือคนที่สนับสนุนกบฏ สามารถมาพิจารณาโทษกันได้เลยแล้วความผิดมันมีเยอะแยะไปหมดพวกนี้เขาก็ต้องระวังตัวการที่เขาระวังตัวนั้นเขาก็จะทำผิดน้อยลงโกงป้าบ้านเมืองได้น้อยลง ถ้าเขาทำในลักษณะที่ฝืนความรู้สึกก็จะมีคนเสื้อเหลืองนะครับมีคนกลุ่มอื่นๆซึ่งผมก็เชื่อว่าเขาไม่ใช่คนเลวทั้งหมดเพียงแต่เขาเข้าใจคำว่าประชาธิปไตยผิดเลือกข้างผิดแต่ในเมื่อเห็นพิษเห็นภัยของมันแล้วยิ่งมืดยิ่งใกล้สว่างคนยิ่งเห็นความมืดเขาก็ยิ่งรู้สึกว่าอ๋อความสว่างมันมีอยู่ นะครับจะได้นึกถึงว่าอ๋อเดี๋ยวเนี่ยความดึกเนี่ยเดี๋ยวก็จะกลายเป็นรุ่งสว่างนะครับเขาก็จะได้เกิดจิตสำนึกใหม่ว่ามันต้องมาสร้างวันใหม่สร้างฝันวันใหม่ลืมสิ่งเก่าสร้างสิ่งที่ดีกว่าเขาอาจจะมายืนร่วมขบวนกับเราได้ วันนี้เนี่ย <coughs> การขึ้นมาของประยุทธ์จันทร์โอชานั้นมันทำให้เอกภาพทางความคิดของคนเราเนี่ยชัดเจนขึ้นทำให้การอาการตาสว่างที่เห็น เดิมเคยเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนั้นนะครับมันเริ่มที่จะ แปรรูปแปรร่างเป็นพลวัตในด้านบวกสำหรับขบวนประชาธิปไตยสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราได้ทำพี่น้องทั้งหลายการแชร์ข้อมูลการผลิตองค์ข้อมูลการตีประเด็นไปแล้วก็กระจายไปในสังคมการขยายเครือข่ายเอาข้อมูลเราไปเข้าตาของสลิ่มวันนี้จะสังเกตนะครับกลุ่มสลิ่มเขาจะไม่ค่อยกล้าแสดงความเห็นในของพวกเรา บางทีบอกกันเลยอย่าไปฟังมันเลยเพราะอะไรครับเพราะเขารู้อยู่แก่ใจว่า วันนี้เขาผิด อะไรทั้งหลายอย่างที่เราเคยพูดไว้แล้วเขาบอกอุ้ยเป็นไปไม่ได้มาใส่ร้ายป้ายสีวันนี้มันเต็มหูตำตาครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยึดกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเผด็จการที่จ้องจะล้มอำนาจรัฐบาลในที่สุดแล้วทหารเนี่ยมันจะยึดอำนาจในที่สุดแล้วกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยยืนข้างนู้นแล้วก็เขาจะรวบอำนาจคืนไปให้เขาเนี่ยเป็นอำนาจของพระราชาแล้วพอรวบอำนาจเขาไม่เชื่อมาก่อนว่าจะเป็นไปได้เพราะเขายังคิดว่ากษัตริย์ใสซื่อบริสุทธิ์ แล้ววันนี้ภาพมันปรากฏชัดแล้วภาพที่ชัดเจนตรงนี้มันคือความเสียหายที่หนักหนาสาหัสแก่ประเทศแล้วมันกำลังจะลุกคืบเข้าไปกระทบกระเทือนต่อกระเป๋าต่อวิถีชีวิตต่อจิตสำนึกของพวกเขานะครับ เพราะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็อยากจะให้กำลังใจพี่น้องว่าการต่อสู้นะครับทำเถอะ แล้วก็บางอย่างนี่มันเหมือนกับว่าผลจริงๆแล้วเนี่ยเราจะไปถึงเลข10เนี่ยถึงใจเราอยากให้มันถึงเลข10แต่ว่าการจะเคลื่อนสังคมไปภารกิจเฉพาะหน้าเนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องทำในสิ่งที่ต้องทำนะครับการจะสร้างตึกให้มันสูง10ชั้นแล้วก็มียอดเป็นปราสาททองเนี่ยนะครับ ฟ้าสีทองผ่องอำไพนั่นนะมันก็ต้องเริ่มจากการก่อสร้างอิฐนะครับสร้างชั้นแรกวางฐานให้มันแน่นแต่ว่าการกระทำตรงนี้มันทำคนแต่ละคนเนี่ยแต่ละกลุ่มเนี่ยมันทำกันคนละจุดให้เราเข้าใจว่านะครับแม้กระทั่งบางทีเนี่ยคนไปขุดทรายอยู่เนี่ยไอ้หากูจะสร้างตึกสร้างปราสาทสร้างสวรรค์มึงไปขุดทรายอยู่ได้เนี่ย ถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้ว่าการไปขุดเอาทรายจากแม่น้ำไปเอาหินจากนะไปร่อนหินร่อนทรายจากแม่น้ำมาเนี่ยมันก็คือภารกิจหนึ่งที่จะต้องทำเพราะว่าตึกนี้มันใหญ่เหลือเกินมันมีนะห้องนู้นห้องนี้ห้องใต้ดินนะครับแผนมันใหญ่มากอ่ะเพราะฉะนั้นใครทำอะไรได้บางครั้งมันเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมยังไปงมโข่งอยู่ตรงนั้นทำไมไม่มาช่วยกันตรงนั้นตรงนี้แต่จริงๆทุกอย่างที่ทำนะจำเป็นหมดและมันมีผลเสมอ เขาพูดกันว่า เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวนะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้ดูถูกพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆสิ่งที่พวกเราพูดกันเนี่ยบางคนก็บอกพูดอยู่ได้พูดมา 3-4 ปีไม่เห็นทำอะไรเลยเนี่ยแต่หารู้ไม่ว่านะครับ พวกเราที่ฟังกันอยู่ที่จิตใจเราเนี่ยมันสว่างแล้วเราไม่ยอมรับเผด็จการเนี่ยแล้วอยู่กันมากี่ปีแล้วสู้มา8 ปีแล้วนะครับหลังจากรัฐประหารเนี่ย มีใครท้อที่อยากจะไม่สู้มั่งฮะ วันนี้มีแต่หวังว่าอยากจะให้มันสำเร็จอยากจะเปลี่ยนระบอบ แล้วคนทั่วบ้านทั่วเมืองก็มาหันมาเข้าใจแล้วก็ดูเหมือนจะเห็นด้วยกับเราแม้กระทั่งนักการเมืองเพียงแต่ผลประโยชน์เฉพาะหน้าแล้วก็การถูกบีบคั้นความกลัวต่างๆเนี่ยพวกนี้นะครับเขาก็ทำได้ที่เขาทำ ด้วยจิตสำนึกผมก็ยังเชื่อว่าจตุพรทั้งหลายเนี่ยถึงแม้ว่าในลักษณะของกรอบที่เขาทำมาเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะเชื่อได้ว่าเขาเนี่ยจะมาช่วยเป็นขบวนนำปฏิวัติได้วันนี้ชัดเจนว่าไม่ได้แล้วแต่ว่าถามว่าพวกนี้เนี่ยถึงวันที่ประชาชนชนะมาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะไปยืนข้างเผด็จการปกป้องสถาบันปกป้องประยุทธ์แล้วก็มาสู้กับพวกเราเนี่ยผมไม่เชื่อว่าเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เคยจำเป็นจะต้องมองเหมือนกันว่าในขบวนแดงของเราเองนะครับบางทีถ้ามันมีความต่างกันบ้างเราวิพากษ์วิจารณ์นะครับให้รู้ให้เห็นว่าเราอย่าไปติดกับพวกที่เคยนำแล้วก็เคยได้ประโยชน์จากการนำแล้วก็จะนำเราไปในทิศทางซึ่งนะครับเขาอยากให้มันเป็น เราจะต้องเติบโตขึ้นมาเหนือคนเหล่านี้แม้กระทั่งชินวัตรเองเนี่ย คุณยิ่งลักษณ์เองบอกตรงๆนะครับผมเองเนี่ยไม่ค่อยเปิดใจหลายครั้งเพราะรู้ว่าพูดไปแล้วกระเทือนวันนี้ผมกำลังจับตาอยู่ว่าตระกูลชินวัตรเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับวันหนึ่งอาจจะมาเป็นศัตรูกันก็ได้ ผมเคยตั้งคำถามไว้เมื่อตอนมีอยู่ครั้งหนึ่งจัดรายการที่เรดอยู่ดีๆไฟแรงตอนนั้น ผมบอกว่า ถ้าตระกูลชินวัตรนะถ้าทักษิณโทษทีไม่ใช่ตระกูลตอนนั้นปูยังไม่ขึ้นถ้าทักษิณเนี่ยไม่ลงสัตยาบันกับ ICC นะให้ปูนั่นแหละนะครับ เสร็จแล้วนั่นก่อนการเลือกตั้งนิดเดียวเสร็จแล้วเนี่ยคือตอนนั้นผมพยายามจะชวนให้คนไปเลือกตั้งผมก็บอกว่าถ้าทักษิณไม่ยอมลงสัตยาบันกับ ICC แปลว่าหลังจากที่น้องสาวขึ้นตำแหน่งแล้วเนี่ยแล้วมีประชาชนถูกฆ่าตายอีกเนี่ย ทักษิณกับผมก็อาจจะเป็นศัตรูกัน มันก็เป็นอย่างที่ เป็นเงื่อนไขที่ผมวางไว้ก็คือว่าเขาขึ้นสู่ตำแหน่งแล้วยิ่งลักษณ์ไม่นะเรื่อง112เตะลงไปเลยทั้งที่นักวิชาการนี่เขามีเหตุผลชงเหตุผลหาทางประนีประนอมให้สถาบันให้อะไรทั้งหมด ถ้าเอา112ไปอยู่ในจุดที่มันควรจะอยู่ในป่านนี้ความตึงเครียดอาจจะลดลงนะครับนะแต่มันอาจจะกลายว่าเป็นผลดีกับสถาบันมากขึ้นก็ได้หรือว่าอาจจะชั่วก็แล้วแต่นะแต่ว่าเขาไม่ทำเราก็พิสูจน์ได้จุดหนึ่งแล้วว่านะมันชักจะมีปัญหาแล้วขนาดนักการเมืองชงอย่างนั้นเนี่ยที่จริงเข้าไปอยู่ในสภาเนี่ยได้มีการพูดคุยกันอย่างน้อยก็เป็นการรุกคืบในเชิงหลักความคิดนะครับแต่เขาไม่ทำเขาเตะออกเลยทันที แล้วหนึ่ง ICC เนี่ยนะครับจริงๆถ้าทำแล้วปุ๊บเนี่ยทหารมันจะไม่กล้าประกาศกฎอัยการศึกถึงมันกล้ามันก็จะไม่กล้าใช้อาวุธปืนไปปราบพี่น้องที่อักษะตายไปหลายสิบ แต่ทีนี้พอมันเข้าใจ ปัญหาพลวัตทางการเมืองที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถามว่าทำไมผมไม่ตีทักษิณทำไมไม่ประกาศว่าวันนี้จะเป็นศัตรูทักษิณจะต้องฆ่าต้องฟันกันจะต้องล้มหามติมาพูดล้มทักษิณรายวันเหมือนกับพวกบางกลุ่ม